เปลี่ยนไฟให้อัจฉริยะสามารถที่จะเปิดปิดหรือว่าตั้งเวลาเปิดปิดจากที่ไหนก็ได้ด้วย Smart Breaker Wi-Fi ตัวนี้ครับนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปแกะกล่องพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมได้เจ้าตัว Smart Breaker มาตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งต้องบอกว่า Smart Breaker ตัวนี้เนี่ยราคาเนี่ยผมถือว่าราคาเนี่ยค่อนข้างถูกนะฮะแล้วก็แถมเขาเนี่ยติดตั้งง่ายนะครับผมบางครั้งเนี่ยเราอยากที่จะเปลี่ยนบ้านนะครับให้เนี่ยมีความ smart มากขึ้นนะบางทีเนี่ยเราก็มองว่าอยากจะเปลี่ยนเจ้าตัวสวิตช์ที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็น smart switch หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเจ้าตัว smart switch เนี่ยต้องบอกว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าคนเนี่ยเปลี่ยนไม่ถูกก็อาจจะวุ่นวายนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะไปเจอสวิตช์ที่บ้านเนี่ยที่อยากจะเปลี่ยนมันมีอยู่3สวิตช์ในตัวนะครับก็คือ3ดับเนี่ยบางทีเนี่ยคุณถอดออกมานะครับผมแล้วก็อาจจะไม่รู้ว่าจะต้องเสียบยังไงนะครับกลัวเสียบไปแล้วมีปัญหาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่า smart switch ที่เราอยากจะใช้เนี่ยมันต้องมีเจ้าตัว neutral ลากลงมาด้วย ซึ่งโดยปกตินะครับถ้าบ้านเนี่ยไม่ได้ทำการเตรียมไว้สำหรับรับพวก smart home นะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยช่างก็จะไม่เดินสาย neutral เนี่ยลงมาที่ตัวสวิตช์ครับหรือว่าเจ้าตัว smart switch บางรุ่นนะครับคุณอาจจะต้องไปทำการคร่อม C นะครับหรือว่าคร่อมตัว capacitor เนี่ยไว้ที่บนเพดาน บางครั้งเนี่ยก็อาจจะบอกเฮ้ยมันต้องคร่อมยังไงมันดูวุ่นวายจังเลยทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมาแก้ปัญหาเหล่านี้นะเราสามารถที่จะเอาเจ้าตัว smart switch ตัวเนี้ยไปโมกับเจ้าตัวหลอดไฟดาวไลท์นะครับผมซึ่งปกติหลอดไฟดาวไลท์เนี่ยมันก็จะมีสาย line กับสาย neutral เนี่ยเข้าไปอยู่แล้วนะครับผมซึ่งเจ้าตัว Smart Breaker ตัวนี้เนี่ยมันก็ต้องการแค่ไลน์กับเจ้าตัว neutral เนี่ยเข้าไปเหมือนกันนะเพียงแค่คุณเนี่ยเชื่อมเจ้าตัว Smart Switch ตัวนี้เนี่ยเข้าไปก่อนที่จะถึงหลอดไฟแค่นั้นเองนะครับผมซึ่งเจ้าตัว Smart Breaker ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมอ่านสเปคให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับเขาบอกว่าสามารถที่จะตั้งโปรแกรมได้นะครับมีแอปสามารถที่จะใช้แอป control ได้นะครับเหมือนกับสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับเจ้าตัว Smart Breaker ตัวนี้นะครับเป็นเจ้าตัว Wi-Fi นะครับผมไม่ได้เป็น Zigbee ซึ่งสามารถที่จะรับไฟกระแสสลับเนี่ยได้ 90 ถึง 250 โวลต์นะฮะ Maximum Load ของเขาอยู่ที่ 10 แอมป์ซึ่งถือว่าสูงมากนะก็รองรับ Wi-Fi ขึ้น 2.4 นะครับแอปพลิเคชันที่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็คือแอป Smart Light นะครับคือผมเข้าใจมาตลอดนะว่าเจ้าตัว Smart Light กับ Tuya เนี่ยมันคือแอปเดียวกันแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าสามารถใช้งานกับ Tuya ได้นะครับผมคือโดยปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเจ้าตัวอุปกรณ์ Smart Home ต่างๆนะครับผมจะเลือกที่มันมีสัญลักษณ์ Tuya นะครับผมเพราะว่าสามารถที่จะใช้กับเจ้าตัวแอป Smart Light ได้นะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยแปลกอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันไม่มีสัญลักษณ์ Tuya นะครับแต่ว่ามันมีแค่ตัว มันแค่บอกว่าสามารถที่จะใช้ได้กับตัว Smart Light ได้เท่านั้นนะฮะซึ่งในกล่องนะครับเขาจะมีตัวอุปกรณ์มาให้ 1 ตัวนะครับ แล้วก็ชุดน็อตมาให้นะครับ แต่ว่าในชุดน็อตที่ติดกับผนังนะครับ เป็นชุดน็อตที่เอาไว้ปิดตัว cover เขานะครับ แล้วก็มีในส่วนของคู่มือที่เป็นภาษาอังกฤษมาให้ 1 เล่มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะทำการเชื่อมต่อมันยังไงนะครับ
ก็การเสียบนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะไปต่อกับ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็ต้องดูนิดนึงนะครับ มันจะมีด้านที่เป็น Input นะครับผมกับ Output นะครับ ซึ่งสาย line กับสาย neutral เนี่ยเขาจะอยู่ตรงกันนะครับผมก็คือ line ต้องเข้า line ถ้าเข้า line สายนี้นะครับ ออกก็ต้องเป็น line สายนี้นะครับ neutral เข้าเป็น neutral สายนี้ก็ออกก็เป็นตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะไปต่อกับพวก driver ต่างๆ หรือว่าอย่างผมเนี่ยจะไปต่อกับ driver LED นะครับเขาก็จะมีบอกนะครับผมว่าอันนี้คือ line อันนี้คือ neutral นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต่อให้ตรงกันนะฮะก็เดี๋ยวผมจะเชื่อมกับซอสที่เป็น output ขาออกนะครับ ขาออกเนี่ยก็คือขาที่จะเข้ากับชุดหลอดนะครับก่อนนั่นเองอ่ะก็ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแกะเขาออกมาได้เลยนะครับผมนี่ก็คือแค่งัดเขาออกมานะครับ แต่จะเห็นว่ามันมีรูตรงนี้อยู่นะครับผมก็คือสามารถที่จะไขน็อตเนี่ยในกล่องเนี่ยเขาจะมีชุดน็อตมาให้นะครับ ก็สามารถที่จะไขเก็บงานได้ทีหลังนะครับ เพื่อความแน่นแล้วก็เรียบร้อย เป็นช่องเล็กๆ แบบนี้นะครับ เป็น line กับ neutral เนาะก็ จับเข้าให้ถูกแค่นั้นเองนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นสายก็เป็นไขควงแฉกนะครับ ตรงนี้อ่ะมาใส่กัน ก็เนื่องจากว่าช่องของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะติดกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาใส่เนี่ยอาจจะต้องดูสักนิดนึงนะครับผมว่าสายไฟเนี่ยของทั้ง line กับ neutral เนี่ย ไม่ได้มี อะไรเนี่ยที่สัมผัสกันนะครับ เพื่อป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรเนาะแต่ว่าเขาก็มีตัวพลาสติกกั้นเอาไว้อยู่นะครับ เป็นขีดกั้นตรงนี้เนาะเพื่อป้องกัน แต่ว่าเราก็ตรวจเช็คไว้ก่อนนะครับ ประกอบเสร็จนะครับ ก็ปิดฝายึดให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวผมขอยังไม่ไขน็อตนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำการ test ก่อนนะครับโอเคครับ เมื่อเสียบปลั๊ก test เจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็จะ สัญญาณเนี่ยมันจะกระพริบแบบนี้นะครับ ผมก็คือพร้อมที่จะ เชื่อมต่อนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่กระพริบนะครับ ก็ให้กดปุ่มตรงนี้นะครับ จนกว่ามันจะกระพริบนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็เข้าไปที่แอป Smart Life นะครับ เราสามารถที่จะกด เพิ่มเข้าไปได้เลย add device นะครับอ่ะมันก็จะเจอ device มา 1 อันนะครับ เราสามารถที่จะกด add ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการเลือก Wi-Fi อย่าลืมนะครับ ให้เครื่องของเราเนี่ยต่อ Wi-Fi ที่คลื่น 2.4 ก่อน เมื่อใส่รหัส Wi-Fi เรียบร้อยนะครับผมก็จะทำการ add นะครับ แล้วก็อัปเดตซอฟต์แวร์สักครู่หนึ่งนะครับ ไฟตรงนี้ก็จะเห็นว่าเปลี่ยนจากกระพริบนะครับ เริ่มเป็นติดค้างนะฮะ อันนี้เนี่ยคือเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการเสร็จสมบูรณ์ครับนี่ก็จะขึ้นมานะครับหน้าตา interface ประมาณนี้ เราสามารถกดปุ่มเปิดปิด สั่งควบคุมได้นะครับ จากนี้พอปิดปุ๊บมันก็จะไม่มีไฟขึ้นนะครับ เปิดก็มีไฟติดเหมือนเดิมนะครับ เราสามารถที่จะ กด off ตรงนี้หรือว่ากด on off on ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่ากดตรงกลางก็ได้ สามารถที่จะตั้ง timer ได้นะครับ มี circle นะครับเราสามารถที่จะเขาดาวได้นะครับผมว่าให้ปิดเนี่ยภายในกี่นาทีนะครับ ตั้งเวลาเปิดปิดได้นะครับผม ตั้ง circular นะครับผมก็คือเหมือนกับว่าเป็นรอบนะครับ schedule ว่าจะให้เปิดวันไหนบ้างอะไรอย่างนี้บ้างนะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจว่าต่างกับ schedule ยังไงนะครับผมอันนี้เนี่ย ไม่ชัวร์นะครับยังไงเนี่ยอาจจะต้องไปลองเล่นดูนะฮะแต่ว่าเข้าใจว่าน่าจะคล้ายๆกันนะครับ เราสามารถที่จะกด random ได้นะครับผมก็ให้ random เนี่ย start เมื่อไหร่วันไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ยังไม่เข้าใจเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงต้องมีก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ control ได้แบบ ง่ายมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้
ก็โอเคครับ ก็เห็นว่าเจ้าตัว Smart Breaker ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้งานแล้วก็ control ได้อย่างง่ายมากนะครับผมตรงมองตรงๆว่ามันใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะใช้เจ้าตัว Google Assistant เนี่ยช่วยได้ด้วยนะครับผมตัวนี้ก็โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ